ถ้าเกิดว่าเราท้องเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราช่วยตัวเองนี่จะเกิดอะไรเปล่าคะ
ในระหว่างที่ตั้งครรภ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นคำถามที่น่ารักมากเพราะคงไม่รู้จริงๆความจริงอยากจะเรียนครับในขณะที่ตั้งครรภ์เนี่ยถ้าเป็นการตั้งครรภ์ตามปกตินะครับไม่ได้มีโรคแทรกซ้อนไม่ได้มีเลือดออกผิดปกติไม่ได้เป็นความดันโลหิตสูงหรือโรคที่เป็นข้อห้ามแล้วเนี่ยผู้หญิงสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ต่อเนื่องตลอดระหว่างที่ตั้งท้องไม่ได้มีข้อห้ามอะไรเลย
อ๋อ
เมื่อมีเพศสัมพันธ์ยังได้เลยช่วยตัวเองทำไมจะไม่ได้เรื่องจิ๊บจอย นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำได้นะครับตามสบายไม่มีใครห้ามหรอกครับ
อืม
โสภายังมีคำถามอะไรที่จะถามคุณหมอพันศักดิ์ต่ออีกไหมคะ
เออแล้วเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราดูดบุหรี่ด้วยแล้วรู้ว่าเคยอ่านหนังสือว่าเด็กออกมาจะน้ำหนักน้อยนี่แล้วเขาจะพิการเปล่าคะ
อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ไม่น่าทำนะครับการช่วยตัวเองนี่ไม่เป็นไรแต่การสูบบุหรี่เนี่ยนะครับอันตรายต่อลูกน้อยในครรภ์มากเลยไม่ว่าคุณสูบเองหรือว่าสามีสูบในบ้าน
อืม
นะครับเพราะว่าบุหรี่เมื่อเข้าไปเนี่ยจะทำให้เด็กเจริญเติบโตช้าในครรภ์และถ้าเกิดเป็นในช่วงระยะแรกที่ลูกกำลังจะสร้างอวัยวะเนี่ย ตอบไม่ได้ว่าอวัยวะที่สร้างเนี่ยมันจะครบสมบูรณ์หรือเปล่า
โอ้
ในช่วง3 เดือนแรกซึ่งเป็นลูกที่สร้างไว้เพราะฉะนั้นใครคุณผู้หญิงที่ตั้งใจว่าจะตั้งครรภ์อยู่แล้วนะครับงดสูบบุหรี่ก่อนตั้งครรภ์เลยดีที่สุดและถ้าคุณผู้ชายคนไหนครับที่กำลังสูบบุหรี่อยู่เพื่อเป็นบุญกุศลแก่ลูกน้อยพอภรรยาเริ่มตั้งครรภ์ก็เลิกสูบบุหรี่เถอะครับนะครับเพราะฉะนั้นไม่อย่างนั้นแล้วนะครับลูกเราเกิดมาน้ำหนักน้อยเลี้ยงยากป่วยง่ายมันไม่คุ้มกันครับ
นะคะคุณโสภา ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณโสภาค่ะ
ขอบคุณคุณโสภาครับ